สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้อ้นสิมาแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง น้องลุงจะเฮ็ดหยังกับไอติม ฮะ สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีจ้าพี่น้อง
ไอติม เพิ่นหลิ้นนำกันเนาะพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เออ สบายดีป้าลุงว่า โอ้ย เว้าหวานแท้ เว้าม่วนแท้เด้ เพิ่นหลิ้นอันนั้นพี่น้อง ก็เพิ่นเก็บมาซะ อย่าหลิ้นเด้อลุงเด้อ เบื่อเด้อนาง ถิ่มไว้ ถิ่ม เบื่อได้ พากันหลิ้นนำกันพี่น้อง อ้นสิมาแกงหน่อไม้นะพี่น้อง หม้อก็ฟดแล้ว มันจืดแล้วอ้นก็สิทำการแกงเลย สิตำข้าวเบือ สิแกง เพราะว่าอ้นซื้อมาเตรียมแล้วหมดแล้วเครื่องแกงกับพี่น้อง เอฟซีว่ามักตอนอ้นถ่ายควันออกจากหม้อไปนี่แหละพี่น้อง <laughs> เครื่องแกงเฮาก็มีพี่น้อง เห็ดกระตุ้น แล้วก็มีเห็ดเข็มที่อ้นซื้อมาสำเร็จรูป มีหมากบวบ มีหมากอึเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า อันนี้เห็ดกระตุ้น หมากบวบพี่น้อง มีหมากอึ เห็ดเข็ม นี่ก็คือผักหมากอึพี่น้อง ต่อหน้าห้องเองนี่อ้นเก็บอันนี้ กำลังสิซ่อม ซ่อมแล้วสิแกงใส่หน่อไม้นะพี่น้อง เพิ่นให้แกงใส่ อันนี้น้ำยานางเลยพี่น้องเด้อ มีกระดูกหมูนำพี่น้อง มีจิหล่อนำ มีจิหล่อ จิหล่ออ้นก็เอาใส่ขี้ก็สิแกงใส่หน่อไม้ แล้วก็มีกระดูกหมูที่จะแกงใส่นำพี่น้อง ก็บ่ได้แกงเบิดนี่ดอกพี่น้อง แบ่งเอากระดูกแกงใส่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วมาเบิ่งและติดตามนำกันพี่น้อง แกงหน่อไม้ของอ้น วิธีแกงหน่อไม้ ผักอ้นสิแกงใส่ก็มียอดมะอึเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผักขะแยะ ผักขะแยะและผักสะแงง จะมาแกงใส่กับหน่อไม้ อ้นสิมาใส่ขี้จิหล่อพี่น้อง ใส่จิหล่อนำ แกงหน่อไม้ใส่จิหล่อนำ โจดจะใส่ขี้จิหล่อก่อนพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้ก็จืดแล้ว ใส่ขี้จิหล่อเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แกงใส่หน่อไม้
น้ำแห้งแล้ว
น้ำแห้ง
จะทุบเอาบ่
ทุบเอานะ ที่เราสิแกงใส่ ใส่ขี้จิหล่อก็แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็สิมาตัดกระดูกหมูต่อบัดนี้ ทำการเกียมพี่น้อง ใส่เครื่องแกงเกียมไว้ บัดเฮาแกงเฮาก็แกงบาดเดียวเลย อ้นก็ล้างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กระดูกหมูอ้นสิมาหั่นเป็นตอน อ้นสิใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง อ้นก็ได้เย็นน้ำออกให้พี่น้อง อ้นสิทำการแกงเลย ใส่น้ำยานางก่อน ใส่น้ำยานางแล้วเฮาก็ใส่จิหล่อลงไปพี่น้อง ใส่น้ำยานางอีกถุงหนึ่ง เฮาก็ใส่เห็ดลง หมากอึหมากบวบลงพี่น้อง มีเห็ดกระตุ้น เห็ดนางฟ้า เห็ดเข็ม หมากอึหมากบวบ เอาลงเลย เอาลงไปเลย ใส่ลงไปเลย อ้นก็สิมาตำข้าวเบือ ใส่ข้าวเบือหลายๆ ก็แซ่บเลยพี่น้อง เสียงไก่ ไก่น้าบ่าวหวัน อ้นก็ได้ใส่หมากเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ตำข้าวเบือ ใส่พริกหลอพี่น้อง หม้อก็ฟดแล้วจ้า บาดนี้ ใส่แป้งนัวลูก ใส่แป้งนัว ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกลง ใส่แป้งนัวลง ใส่ปลาแดก เดี๋ยวตองปลาแดกก่อนพี่น้อง เฮ็ดหยังผิดพลาดขอโทษขออภัยนำ FC หมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มีหยังกะติชมกันได้พี่น้อง ที่ใต้คลิปเลยจ้าพี่น้อง ตอนนี้หม้อกำลังพดเด้อจ้าพี่น้อง หม้อกำลังพด พดแล้วอ้นก็เอากระดูกลงนะพี่น้อง กระดูกหมู เดี๋ยวรอให้กระดูกสุกแล้วเฮาเอาข้าวเบือลงนำหลังเด้อพี่น้อง เฮามาเบิ่งพี่น้อง สบายดีพี่น้อง กำลังแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ น้องนัดก็มาพี่น้อง สบายดีทั้งสองช่องเลย
สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง
น้องนัดก็มา
แกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บแฮงอีหลี
ใส่ข้าวเบือ
ข้าวเบือลงเลย
แม่น ใส่ข้าวเบือพี่น้อง กระดูกสุกแล้วเฮาก็เอาข้าวเบือลง แกงเต็มหม้อเลย หม้อบักใหญ่ แกงกินนำกันหลายคนเนาะ
แม่น
แม่น้องปิ่นก็มาพี่น้อง สาวน้อยนี่ กินนำกันมันจะแซ่บ เดี๋ยวเฮาก็เอาฝาหม้อปิดไว้ พดแล้วพี่น้อง สุกแล้วบาดนี้ เดี๋ยวเฮาใส่ผักเลยบาดนี้ พดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาผักลง ผักปังเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ผักปังหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีผักขะแยะผักสะแงงหมักบวบพี่น้องหมักอื้อยอดหมักอื้อ ใส่ยอดหมักอื้อ ยอดหมักอื้อกับ ผักสะแงะผักสะแงงใส่ อ้นก็ทำการถ่ายทำ ตั้ง มาเด้อจ้าพี่น้องมาทุกคนไผอยากมาเด้อ กินแกงหน่อไม้ น้ำอ้นน้อยอ้นใหญ่อยู่เซโน แกงหลายๆกินหลายคนมันจึงแซ่บพี่น้อง
แซ่บๆพี่น้อง
เดี๋ยวคลิปนี้อ้นกับสิได้ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซในเด้อจ้า แล้วก็แม่จีดพ่อแอในเด้อพี่น้อง น้องนัดพ่อวันแม่น้อย ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว กาหน้ากับตาอ้นในเด้อจ้าบ่าวแพนสาวนุกสาวน้อมพาแซบสาว นางใหญ่นางน้อยผู้ไทยในเด้อจ้า กุ้งบาลาน้องอานนท์เดี๋ยวลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีไปเบิ่งคลิปกินต่อเลยเด้อจ้าพี่น้อง